เมื่อผ่านการขั้นตอนการเกณฑ์ทหารแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาทหารเกณฑ์ผลัดที่หนึ่งค่ะเดินทางเข้ารับการฝึกทำให้เราได้เห็นภาพที่น่าประทับใจเหล่านี้ค่ะ แหมตอนเกณฑ์ก็ประทับใจแล้วนะตอนจับใบดำใบแดงทีนี้ตอนที่จะเข้ากรมกองเนี่ยค่ะก็ต้องมาดูกันนะคะครอบครัวของทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งกองทัพเรือในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสเดินทางไปส่งบุตรหลานแล้วก็ญาติรวมทั้งหมด
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบสาม นายค่ะเขาขึ้นรถไฟขบวนพิเศษทหารหาดใหญ่ภูตาหลวงไปยังศูนย์ฝึกทหารใหม่ของกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีก็มาตั้งแต่บ่ายสองของวันพุธนี่น่าจะถึงแล้วนะคะผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับญาติๆที่มาส่งทหารใหม่อย่างครอบครัวของทหารเกณฑ์จากอำเภอละงูจังหวัดสตูลบอกว่าลูกชายตัดสินใจสมัครไปเป็นทหารเองโดยรอสมัครมาสองปีเต็มนะคะก็รู้สึกภูมิใจที่ลูกชายได้ทำตามฝันในการเป็นทหารเรือส่วนบางคนอดใจหายไม่ได้ที่ต้องจากกันนานๆแต่อีกด้านหนึ่งก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันที่คนในครอบครัวได้ไปรับใช้ชาติทำให้ตอนที่รถไฟกำลังออกจากชานชาลาคุณผู้ชมเนี่ยค่ะบายบายญาติโบกมือลากันบางคนนี่คือน้ำตาไหลอ่ะ
อืม อืม
ไหลออกมาไม่รู้ตัว
อืม
บอกว่าอยู่กันตั้งนานแล้วก็ต้องห่างกันขนาดนี้นะคะแล้วก็ต้องไปฝึกอย่างน้อยอีกหกเดือนอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนี่ก็เลยคือส่งกำลังใจแล้วมีภาพประทับใจแบบนี้นะคะ